สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ 11 เดือน 4 เดือน 5 ปี 66 นะครับผมกับฮานอยสูตรมัดรวม 4 น้อยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 11 สำหรับ FC อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะครับ ID Line 0879665605 ก็มีค่าสนับสนุนช่อง 100 บาท เสียครั้งเดียวก็คุ้มนะครับลองใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าเลยนะครับผม ก็เข้ากลุ่มก็มีไว้พูดคุยทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ใครมีแนวทางดีๆ ก็มาแบ่งปันกันในกลุ่มก็ได้นะครับผม แต่ไม่อนุญาตให้เอาลิงก์ของ ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของเชฟหนุ่มมาวางนะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC หลายๆท่านครับเฮงๆปังๆ ทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาลาวพัฒนาก็ 3 ตัวโต๊ดแตกนะครับผมแล้วก็ 2 ตัวเนาะ ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านนะครับ คนที่ไม่เคยถูกก็ถูกนะเมื่อวานลาวพัฒนาเชฟหนุ่มก็ยินดีด้วยนะครับ เข้าตัวเจาะด้วยนะครับผม เมื่อวานเชฟหนุ่มให้ 512 มันออก 521 เสียดายมากได้ยังดียังได้โต๊ดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตามฮานอยของเราวันนี้เดี๋ยวลาวค่อยว่ากันเย็นนี้ครับ เย็นนี้ก็จะลงคลิปให้แต่วันหน่อยครับ ลาวพัฒฮานอยวันนี้ก็เชฟหนุ่มให้วันที่ 10 เดือนที่ 0278 วิ่งลูดที่ 2 นะครับผม เฉพาะกิจออก 546 กับ 90 90 ไม่เข้า 546 ก็ไม่เข้า รอบพิเศษออก 553 กับ 22 22 ก็มาตัวเน้นนะครับผม 22 เนาะ ส่วนรอบ ปกติออก 996 กับ 84 48 นะเชฟหนุ่มให้มา 83 เข้า 8 เนาะ 996 นี้ไม่เข้า มันเบิ้ลหน้า 2 ตัว 1 2 เกือบตองนะเดี๋ยวว่าตองจนได้เลยเนาะ ส่วนรอบVIP ออก 783 ก็ แล้วก็ 87 87 มาตัวเน้นอีกแล้วครับผม 8778 แล้วก็ 783 83 มาตรงๆนะครับดู 3 ตัวเชฟหนุ่มให้ 782 ออก 783 ดูมันทำเนาะ น่าเสียดายเสียดายแทน FC ทุกท่านนะแต่เชฟหนุ่มบอกไว้ก่อนครับ 3 ตัวนี่ทิ้งไว้ตัวละสักบาท 2 บาทก็ยังดีนะครับผมเดี๋ยวมันเข้า 3 ตัวตรงจนได้แหละ จับไปจับมาเดี๋ยวเข้าได้แหละ ครับผมมาตามต่อของวันที่ 11 เลยครับ ครับผมสำหรับวันที่ 11 เด่นที่ 1 3 4 แล้วก็ 8 นะครับ วิ่งลูดที่ 3 จับชุดนะครับผมก็เป็น 1 3 1 4 1 5 แล้วก็ 1 6 นะครับ 3 5 3 6 3 7 แล้วก็ 3 9 นะครับ 4 6 4 7 4 8 แล้วก็ 4 9 นะครับ 8 0 8 1 8 2 แล้วก็ 8 3 นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น 1 1 3 3 4 4 แล้วก็ 8 8 นะครับ เมื่อวาน 3 ตัวรวย ทิ้งไว้ตัวละนิดตัวละหน่อยก็ยังดีนะครับผม 8 เบิ้ลเมื่อวานมันเบิ้ลหน้า วันนี้จะเบิ้ลอีกไหม8 2 4 4 8 3 3 1 5 1 4 9ครับผมมีประมาณนี้เนาะชุด3ตัวของเชฟหนุ่ม สำหรับวันนี้ เชฟหนุ่มยังเชื่ออยู่ว่ามันจะตอง จัดตองไว้สักหน่อย ตอง3แล้วก็ตอง1นะครับ ตอง3กับตอง1เนาะ คิดว่ามันน่าจะตองมาตอง อันนี้ความคิดของเชฟหนุ่มนะเพราะว่าเฉียวไปเฉียวมาหลายวันละ วิ่งลูดที่3วันนี้ตัวที่วิ่งลูดได้3กับ4นะครับ1 3 35 49 83 483ชุด3ตัวเนาะ คู่เบิ้ลก็33ครับผม ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมเป็น สูตรคิดคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุดครับบางวันก็เข้าตรงบางวันก็เข้าตัวกลับนะครับผม ใครไม่ชอบชุดที่เชฟหนุ่ม จับชุดให้ก็สามารถเอาตัวเด่น มาวิ่งมาลูดเองได้นะครับมาจับคู่เองได้ เดี๋ยวสำหรับเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม 087 966 5605 อันนี้ไลน์นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ0โทร 088 683 6281 นะครับ ใครอยาก สนับสนุนช่องหรือช่วยค่าน้ำชากาแฟก็แอดไลน์มาได้นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มออนเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับค่าสมุดปากกา วันนี้ก็น่าอยู่ประมาณนี้แหละครับ ใครชอบ ตัวเด่นหรืออยากจับคู่เองที่จะเน้นให้ก็มีที่ เนี่ยครับที่เชฟหนุ่มเน้นก็คือ3กับ4แล้วถ้าเอาอีกตัวนึงก็คือ8เนี่ยนะครับ ตัวที่สามารถเอาไปวิ่งรูดได้ จับคู่เอง โอเคครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเข้าไล่แล้ว ก็ขอให้ FC เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ